ดูแลเธอจนกว่าวันที่ฟ้าของเธอสดใส ตราบที่เมฆฝนยังไม่พ้นไป ขอเป็นคนข้างข้างเธอยังยืนยันว่าฉันจะอยู่หากเธอมองใคร
แจมแจมเรียกชื่อพี่เพราะๆหน่อยดิ
พี่ฟิล์ม
นี่เพราะสุดแล้วเหรอ
พูดจริงใจไงไม่ต้องน้ำเสียง
เพราะ
เพราะพี่ฟิล์ม
ต้องมีหางเสียงด้วยสิ
เอาใหม่เอาจริงจังนะ
อ่ะ
พี่ฟิล์มครับ moment แบบพิเศษพิเศษ moment สำคัญที่ผมไม่อยากให้ทุกคนพลาดจริงๆนะครับเพราะว่า คือในทุกครั้งที่เราจัดเรารู้สึกว่ามันมี moment ที่เป็นเซอร์ไพรส์อะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นในงานตลอดเวลาอยากให้มาอยู่ในงานแล้วมาสัมผัสด้วยกันแล้วก็รับพลังตรงนี้กลับไปด้วยกัน
ซึ่งาใครอยากมาสัมผัส
ถ้
moment ดีๆกับพวกเรา moment สุดพิเศษกับพวกเราซึ่งบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะซื้อบัตรโซนไหนก็ตามพวกเราจะลงไปหาทุกคนอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็มาเจอพวกเราทั้งสองคนแบบใกล้ชิดแบบ
อย่างนี้เลยใช่ไหมแบบ
อย่างนี้ ต่อยปะล่ะ มาเจอกันได้ที่งานแจมฟิล์ม Infinity LOA Fan Meeting และ Final EP นะครับ
ครับซื้อบัตรได้ที่
Thai Ticket Major ไม่ว่าจะหน้าร้านหรือในเว็บก็ตามนะครับสามารถซื้อได้ทุกที่เลยนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่างานนี้นอกจาก moment พิเศษต่างๆแล้วคือเราอยู่กันยาว
โคตรโคตรยาว
กินตั้งแต่ข้าวเที่ยงยันข้าวเย็นยันข้าวดึกเลยแล้วมาเจอกันนะครับ
เจอกันครับ ลอง spoil สักนิด
ใบหน่อยไหม
ใบ้หน่อย
ขอ
เขาจะได้เตรียมตัว
อะไร
อะไรก็นั่งรออยู่เนี่ย
ใบหน่อยไหม
ใบหน่อย
ใบ
อ๋อใบ
ขอ spoil นะขอ spoil แทนไหม
มุกเขาลึกมากเลยวะเนี่ย
จริง
เพิ่งได้เมื่อกี้ด้วยแล้วทุกคนร้องอะไรกันเงียบเนี่ยก็เลยแบบ
ใบ
ใบเลยใบซะเลย
หยิกให้หน่อย
บอกเขานิดนึง บอกเขาหน่อยมีอะไรบ้าง
เพลงไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อน อยากร้องเพลงนี้มากร้องที่นี่เป็นที่แรกและ New Arrange ใหม่
ว้าว
เป็นเวอร์ชันที่ ทุกคนไม่เคยเห็นไม่เคยฟังอย่างแน่นอน
แม้กระทั่งพี่
ใช่เพลงอะไรวะ
เห็นปูมา
ชงอะไรมาเนี่ย
ปูมาอย่างนี้แล้วไงก็ อ่ะต่อ
ชงอะไรมาครับเนี่ย
นี่กำลังมาดีเลยนะ
เพลง spoil ได้ว่ามี8พยางค์
ว้าวเพลงอะไรเนี่ย
แจมลองทายดิ
แจมลองทาย
ทายดีๆนะ
ผมบอกไม่ได้เป็นขนาดนั้นนะ
ทายดีๆนะ
ยากเนาะแปดพยางค์ยากเนาะแจม
แล้วจ้า
มีคนทำว่า
เจ้าขุนทองมาเล็ด
อรุณเบิกฟ้า
อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบินออกหากิน อะไรเนี่ย
ยากไหมพี่แจมยากไหม
ไปคิดต่อที่บ้าน
ตั้งแต่เจอเธอ
ยากกว่ายาก
ความสุข
โอ้ยเพลงนี้เหรอ
เพลงอะไรแม่
ตั้งแต่เจอเธอฉันมีความสุข
เพลงใคร
แรงมาก
ไม่รู้
ไม่อันนั้นไม่ใช่เพลงอันนั้นเป็นประโยคบอกเล่า
อันนี้คือบอก
เราไม่ใช่ประโยคบอกเล่าประโยคบอกรัก
ประโยคเอ้ย
อ่ะยกที่หนึ่งเตรียมตัว ไป
มันต้องไงวะ เอ้ย
มันเสียงไก่เลยอ่ะ
เราไม่มีเวลา
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีค่ะ
สองสามเย้
เยอะเพราะว่าอยากเห็นมากเสื้อครอปเสื้อ
ซื้อบัตรซื้อบัตรโซเอา
เสื้อครอปเสื้อครอปบัตรหมดบัตรหมดบัตรหมดโตเอาโตเอาโตเอาเราวันนี้ก็เราทั้งสองคนก็ขอตัวลาแล้วเจอกัน
เจอกันใหม่ครับ
ที่2นะครับ2วันที่2วันที่2วันที่
อันนี้ด้วย